มันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาว
Featuring สักเพลงได้ไหมคะ หลังเจอลิซ่าโชว์ท่าเต้นของลำไย
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอ
กำลังเดินสายโปรโมทอัลบั้มใหม่กันเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวลิซ่าที่เพิ่งจะปล่อยอัลบั้มเดี่ยว Alter Ego ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกัน ซึ่งก็ได้กระแสตอบรับดีจาก เอฟ ซี ทั่วโลก ตอกย้ำความเป็นซุปตาร์ global ถึงจะมีข่าวว่าโดนมือดีปล่อยอัลบั้มก่อนกำหนดที่ทำเอาสาวลิซ่าถึงกับปวดใจเป็นเพลงที่เธอนั้นตั้งใจทำอย่างมาก
I was sad. We we all sad about it. But but thank you you all that you you guys bring it up to us and I mean.
แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจจะต้านทานกระแสความฮอตฮิตความร้อนแรงของสาวเจ้าตัวไปได้ จนสามารถพิชิตอันดับที่หนึ่งบน ยู เอส iTunes Album Chart ได้สำเร็จ โดยเป็นผลงานชุดแรกที่ลิซ่าทำได้ ซึ่งสถิติทั้งหมดนี้ของลิซ่าก็ทำให้เธอกลายเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทุกเพลงติดในอัลบั้มเข้าชาร์ตของ iTunes อเมริกาได้นั่นเอง โดยในรายการซิปแดซองทางช่อง YouTube ที่ลิซ่าไปปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญ งานนี้นอกจากจะพูดคุยถึงการทำเพลงในอัลบั้มใหม่แล้ว ลิซ่าก็ยังเสิร์ฟแรงนำ Soft power ของไทยไปเผยแพร่ให้กับรุ่นพี่คนสนิทได้รู้จักแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการฝึกพูดภาษาไทย และเป็นที่ไวรัลสุดๆนั่นก็คือการนำวัฒนธรรมเพลงไทยอย่างเพลงลูกทุ่ง
She serve.
She serve.
อืม
ซึ่งลิซ่าบอกว่าเพลงลูกทุ่งของไทยนั้นไม่ธรรมดา และก็ยังมีท่าเต้นแถมยังสนุกด้วย ก่อนที่จะโชว์ท่าเต้นเพลงเอิญไอนะเด้อยามเธอมีแฮงจากลำไยไหทองคำ งานนี้เจ้าตัวก็เต้นใส่เต็ม แบบรู้เลยว่าเป็น main dancer และก็ยังบอกอีกว่าส่งลิงก์ให้ดูเล่นทำเอาแดซองทึ่งไม่เบาก่อนจะเต้นตามลิซ่าด้วย
이거 제가 링크 보내드릴게요.
งานนี้พอแฟนๆได้เห็นก็เอ็นดูไม่ไหวนำคลิปไปตัดต่อใส่เสียงเพลงของลำไยบอกเลยว่าเข้ากันแบบเป๊ะๆ
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอ
อีกทั้งก็ยังแซวด้วยว่าลิซ่าไหทองคำพร้อมกับบอกว่าอยากจะเห็นลิซ่าเต้นเพลงลูกทุ่งเพลงอื่นๆอีกด้วย อัลบั้มหน้าต้องทำเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วส่งออกสู่เวทีโลกสักครั้ง
มันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอ
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะให้ featuring กันสักเพลงกับลำไยจังเลย การันตีความคุณภาพแน่นอน เพราะว่าลำไยถือว่าเป็นนักร้องสาวเบอร์ต้นของวงการเพลง ออกเดินสายทัวร์ มีความเป็นมืออาชีพมาก สู่ศิลปินไทยโกอินเตอร์ออกทัวร์ยุโรป ถ้าเกิดว่าในอนาคตลำไยได้มีโอกาสทำงานร่วมกับศิลปินระดับโลกกับลิซ่าสักครั้ง คงจะทวีคูณความสำเร็จของเพลงไทยไปอีกขั้น ส่งออกเป็น Soft power ไทยของแท้